เห็นรูปปะ
เห็น ดี
ซูมธรรมดาก็เห็นมั้ง เห็นปะ
มันไกลไป
โอ้โหตามเหยื่อครับ
ไม่โดนนะครับ
อยู่บนคอนะ
อลังการครับ
เห็นปะ
ชัดแจ๋ว
ถึงเรือเลยครับ
เดี๋ยวนะครับเรือหมุนครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ
สล็อตครับ ขอเดียว ขอเดียว
ขอเดียวครับ
สล็อตขอเดียวครับ
แน่นหนาครับ
ไม่ต้องซูมเลยอันนี้
เออ
โอ้จะหลุดแล้วครับ ถ้าหลุดก็ ถือว่าไม่ได้ถ่ายรูปครับ นะครับ
แรงดีไม่มีย้วย
ปลา
สิหลุดแล้วครับ
นะเดี๋ยวเอาปลาขึ้นนะครับ จะดิ้นนะไอ้น้อง จะดิ้นนะไอ้หนู เรือเอ้ยอย่าไหลหนีพี่ อ้าว
บ้า แรงดีจริงๆ
โอเค เนี่ยครับ ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม เดี๋ยวสล็อต สล็อตนะครับ ตีไม่กี่ไม้ครับโดนเลยครับ สล็อตเจ็ดเซนงานไม้นะครับ สำหรับชะโดโดยเฉพาะนะครับ การสวัสดแบบท่อนะครับเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยว ดูให้ชัดนะครับ ปลาสวยๆนะครับ โอเคเราถ่ายภาพนิ่งนิดนึงครับ จะปล่อยใกล้ๆลูกเลยนะครับไหนลูกนะ เห็นลูกไหม ลูกอยู่นู่นครับ ไปถึงไม่รอเลย ให้ลูก ไม่ได้เงินไปแล้ว ไป นะครับลูก